สวยมากพูดน้อย ความสำเร็จไม่ได้สวยตอนสร้าง แต่มันสวยตอนเสร็จแล้วต่างหากค่ะ ก็วันนี้นะคะ วันนี้อยากจะบอกเลยนะคะว่าดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณนะคะ อาณาจักรครอบครัวบริษัทยูมีพลัสแล้วก็ต้องขอบคุณอีกสองท่านนะคะ ที่จะลืมเสียไม่ได้เลยนะคะ upline นะคะ ท่านแรกค่ะ ท่าน Triple Diamond พลัสค่ะ Triple Diamond ทัศนียพรดีสุประดิษฐ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ที่ท่านทั้งสองนะคะ ปั้นนะคะ แม่บ้านคนนี้นะคะ ที่ประสบความสำเร็จ แล้ววันนี้มันมีเรื่องอึดอัดใจมากๆนะคะ อยากจะบอกค่ะ นี่อยากจะบอกคนนี้ค่ะ ว่านีทำได้แล้วนะคะ เขาบอกนีมาตลอดนะคะว่า เธอน่ะไม่มีทางสำเร็จร้อยคนจะสำเร็จแค่ห้าคน แต่วันนี้นีทำได้แล้ว นี่จะนี่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ นี่เชื่อฟังประธานมาตลอดนะคะว่า ขอให้ทุกคนมีฝันมีเป้าหมาย ทุกคนประสบความสำเร็จ ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าสินค้าบริษัทยูมีพลัสเจ๋งไหมคะ
เจ๋ง
ทำให้นีเปลี่ยนแปลงได้อะเมื่อก่อนใครๆก็เรียกอีดำอีดำดำ ดอท คอม ใครๆก็เรียกอีนีอีนีแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกเศรษฐีนีทุกคำทุกคน เจ๋งไหมคะบริษัทยูมีพลัสนี่แหละค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ไม่ขอพูดอะไรมาก อยากให้ทุกท่านนะคะ มีฝันมีเป้าหมายค่ะ เรียนรู้แล้วลงมือทำนะคะ แล้ววันนี้สุดท้ายเลยค่ะ นี่ท่องตอนนี้แล้วนี่มีพลังนี่มีกำลังใจนี่ต่อสู้ นี่ไม่ยอมท้อถอย ยังไงฉันต้องสำเร็จไม่ได้ต้องได้ค่ะ ทุกท่านมาท่องพร้อมกันนะคะ หากวันนี้ท่านฝันอยากมีบ้าน ฝันของท่านจะประสิทธิ์สำลิดผล
ท่าน จะสำสิทธิ์สำลิดผล
หากท่านฝันอีกหนึ่งปีมีรถยนต์
มีรถยนต์
เราทุกคนต่างฝันได้ให้เป็นจริง จงกล้าฝันมั่นใจใช่เพ้อฝัน ทุกทุกท่านในห้องนี้จะได้ทุกสิ่ง ยูมีพัฒให้ความฝันทุกท่านเป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือ
ลงมือทำ
ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือ
ลงมือทำ
ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือ
ลงมือทำ
ปีหกสิบหกนี้ นี่บอกว่าเป็นปีเก้าสิบเก้าของนีเจ็ดสิบห้าล้านแน่นอน
เมื่อกี้โดนตะคอกผมลืมเลย ว่าจะพูดอะไรลืมแล้ว เอ่อผมต้องขอบคุณท่านประธานนะครับทั้งสองท่าน ท่านประธานณัฐวิทย์ธนกิจศรีพัฒน์และ ท่านประธานรองศาสตราจารย์ดรนิจรีพันเสนครับ ที่สร้างบริษัทดีๆ เอาพูดง่ายๆนะครับ ทำแล้วรวยอะครับ ตรงนี้ ความอยู่ของผมเนี่ย แตกต่างจากเมื่อก่อนมาก อยากจะกินอยากจะใช้อะไรก็ มัน เงินที่ เอาง่ายๆอ่ะ เวลาถึงเวลาเงินเดือนออก ผมต้องทำไงรู้ไหม ต้องตามเข้าไป ไอ้ในเอวก็ต้องพกไปตลอดแล้วกดทีไม่กดน้อยๆ กดนานมาก เงินอะไรนักหนาที่ออกไปเนี่ยบอก ก็เงินบริษัทยูมีพลัสนั่นแหละ ผมเลยคิดทีนะว่าโอ้ ถ้าทำแล้วรวยเนี่ย เราจะไปขวางเขาทำไม ก็ก็ทำไป แล้วตอนนี้ยิ่งอยู่ยิ่งนานเข้านานเข้าเนี่ยผมยิ่งรักประธาน รักบริษัท บอกอืมยิ่งอยู่ยิ่งเจริญเติบโต อย่างนี้ผมให้ภรรยาผมออกจากงานอ่ะ เหมือนที่ความคิดผมเมื่อก่อนผมผมไม่ใช่ละ ผมนี่แหละเป็นคนออกจากงานผมเอง พูดเล่นนะครับ ก็ เอานิดนึงนะครับพูดไม่เก่ง ภรรยาผมสวยแล้วก็เก่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆครอบครัวอาณาจักรบริษัทยูมีพลัสค่ะแล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะสวัสดีค่ะ
คุณวันนียวนใจและคุณสุริยายวนใจค่ะ คุณวันนีบอกนะคะว่าความสำเร็จเนี่ยมันสวยตอนที่เสร็จแล้วตอนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีฝันมีเป้าหมาย และให้ลงมือทำด้วย